เล่าเรื่องหลวงพ่อ EP 92 เรื่องทางเดินของชีวิต ชีวิตของคนเรานั้นแท้จริงคือการเดินทางชนิดหนึ่ง ซึ่งเดินจากความเต็มไปด้วยความทุกข์ไปยังที่จบสิ้นสุดของความทุกข์ที่ตนเคยผ่านมาแล้วนั่นเอง ไม่รู้ว่าผู้นั้นจะทราบหรือไม่ทราบ รู้สึกหรือไม่รู้สึก ชีวิตก็ยังคงเป็นการเดินทางเรื่อยอยู่นั่นเอง เมื่อเดินไปทั้งที่ไม่ทราบก็ย่อมมีความระหกระเหินบอบช้ำเป็นธรรมดา การเดินทางของชีวิตนี้มิใช่เป็นการเดินทางด้วยเท้า ทางของชีวิตจึงมิใช่ทางที่เดินได้ด้วยเท้าอีกเช่นเดียวกัน บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนได้พากันสนใจในทางชีวิตกันมากเป็นพิเศษ ในฐานะที่เป็นทางของจิตอันจะวิวัฒน์ไปในทางสูง ซึ่งจะไปได้สูงกว่าทางวัตถุหรือทางกายอย่างที่จะเทียบกันไม่ได้เลย สิ่งที่เรียกกันว่าทาง ทางนั้นจะมีสายเดียวก็จริงตามธรรมดาต้องประกอบอยู่ด้วยองคุณหลายประการเสมอ ทางเดินเท้าทางไกลแรมเดือนสายหนึ่ง จะต้องประกอบด้วยสะพาน ร่มเงา ที่พักอาศัยระหว่างทาง การอารักขาคุ้มครองในระหว่างทาง การหาอาหารได้เสมอไปในระหว่างทาง ดังนี้เป็นต้นฉันใด ทางชีวิตแม้จะสายเดียวดิ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ก็จริง แต่ก็ต้องประกอบไปด้วยองคุณหลายประการฉะนั้น ศาสนาเป็นองคุณอันสำคัญ โดยช่วยให้ชีวิตนี้มีความสดชื่นเยือกเย็น พอที่จะเป็นที่อยู่ไม่ร้อนเป็นไฟ เช่นเดียวกับน้ำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงพฤกษาชาติให้สดชื่นงอกงามตลอดเวลาฉันใดฉันนั้น ปรัชญาเป็นองคุณที่จะช่วยให้เกิดอุดมคติอันมีกำลังแรงในการที่จะกระตุ้นให้ปฏิบัติตามศาสนาหรือหน้าที่อื่นๆ ทำให้เกิดความเชื่อความเพียร และคุณธรรมอื่นๆที่เป็นตัวกำลังสำคัญด้วยกันทั้งนั้นอย่างมากพอที่จะไม่เกิดการท้อถอยหรือโลเลหรือหันหลังกลับ โดยสรุปก็คือ ช่วยให้มีความเป็นนักปราชญ์หรือมีปัญญาเครื่องดำเนินตนไปจนรู้ถึงปลายทางที่ตนประสงค์ วิทยาศาสตร์ช่วยให้เป็นผู้รู้จักเหตุผล ให้รู้จักใช้เหตุผล และให้อยู่ในอำนาจแห่งเหตุผล เพื่อให้ชีวิตนี้ไม่หลับหูหลับตาเดินไปอย่างโง่เง่างมงาย ซึ่งจะทำให้เดินไม่ถึงหรือเดินช้า ถึงช้าและไม่ได้รับผลเป็นที่พอใจ ศิลปะโดยเฉพาะก็คือศิลปะแห่งการครองชีวิต หรือการบังคับตัวเองได้ ช่วยให้ชีวิตนี้ดูแจ่มใสงดงาม ชื่นใจน่ารักใคร่ นำมาซึ่งความเพลิดเพลินในการก้าวหน้าไปด้วยความรู้ และการกระทำที่ดูงามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย ภูมิธรรม คือ ธรรมสมบัติ หรือความดี ความจริง ความยุติธรรมที่ประกอบอยู่ที่เนื้อที่ตัว ช่วยเหลือให้เกิดบุคลิกลักษณะอันนำมาซึ่งความเลื่อมใส ความไว้วางใจ ความน่าคบหาสมาคมจากชีวิตรอบข้าง ทำให้ชีวิตนั้นตั้งอยู่ในฐานะปูชนียบุคคล เป็นที่พึ่งแก่ตนเองได้ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของชีวิตทั้งหลาย ความรู้ช่วยให้มีความสามารถในการที่จะใช้ความคิด การวินิจฉัยสิ่งต่างๆได้อย่างกว้างขวาง ในการตัดสินใจ การค้นคว้าทดลอง การแก้ไขอุปสรรคและอื่นๆ ในอันที่จะเกิด ผลในการครองชีพ การสมาคม และอื่นๆที่จำเป็นทุกประการโดยสมบูรณ์ สติปัญญาช่วยให้เกิดสมรรถภาพหรือปฏิภาณในการดำเนินงานของชีวิตให้สำเร็จลุล่วงไปได้ตามแนวของความรู้ ทำให้งานของชีวิตทุกชนิดทุกระดับดำเนินไปได้โดยง่ายโดยเร็วโดยสมบูรณ์และโดยปลอดภัยโดยประการทั้งปวง อนามัยช่วยให้มีกำลังกายอันเป็นบาทฐานแห่งกำลังใจมีความคล่องแคล่วว่องไวอาจหาญร่าเริงสะดวกสบายใจในการเป็นอยู่ของตน ทำกายนี้ให้เป็นเหมือนม้าที่เจ้าของเลี้ยงดูอย่างถูกต้องที่สุดแล้ว สามารถเป็นพาหนะนำเจ้าของไปสู่ที่มุ่งหมายได้ฉันใดก็ฉันนั้น องคุณ8ประการนี้กำลังรวมกันเป็นทางสายเดียวของข้าพเจ้า ช่วยให้ชีวิตของข้าพเจ้าเดินไปอย่างไรเป็นที่พอใจมาก จนถึงกับนึกอยากจะยืนยันแก่เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายว่า จงลองเดินทางสายนี้อันประกอบด้วยองคุณ8อย่างนี้ดูบ้างเถิด ผลในโลกนี้ก็คือทรัพย์ ชื่อเสียงและมิตรภาพก็ตาม ผลในโลกหน้าก็คือสุคติก็ตาม และผลอันสูงสุดพ้นจากโลกทั้งปวงก็คือนิพพานก็ตาม จักเป็นที่หวังได้ครบถ้วนโดยไม่ต้องสงสัยเลย องคุณทั้ง8นี้ต้องมีครบถ้วนพอเหมาะสมส่วนและเข้ากันสนิท พร้อมที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาจึงจะสำเร็จเป็นตัวทางและการเดินทางในตัวมันเองอยู่แล้วทุกขณะไม่มีการถอยหลัง โลกทุกวันนี้มีอะไรอะไรมากเกินไปที่ทางจะผูกพันชีวิตนี้ให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งที่บีบคั้น เผาลนเผลอไปเพียงนิดเดียวก็จักไถลลงไปใน กองเพลิงชนิดที่ยากที่จะถอนตัวออกมาได้ และถึงกับตายอยู่ในกองเพลิงนั้นเป็นที่สุด เพราะเหตุนั้นจึงเป็นการสมควรหรือจำเป็นสำหรับชีวิตทุกชีวิตที่จะต้องแสวงหาทางและมีทางของตนอันถูกต้องปลอดภัย เพื่อก้าวไปสู่ความสะอาดหมดจดสว่างไสวสงบเย็นตามความปรารถนา ไม่เสียทีที่ได้เวียนมาได้ในเกลียวแห่งวัฏสงสารจนกระทั่งมามีชีวิตในวันนี้กับเขาด้วยชีวิตหนึ่ง โลกทุกวันนี้มากไปด้วยขวากหนามอันเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้นเพียงใด ชีวิตนี้ก็ยิ่งต้องเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมและสมรรถภาพอันเป็นเครื่องป้องกันและแก้ไขอันตรายนั้นมากขึ้นเพียงนั้น เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีหนทางอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการดังกล่าวทางไปของชีวิตในด้านจิตหรือวิญญาณของเขาผู้นั้นจึงจะก้าวไปด้วยดีคู่กันไป ได้กับการก้าวหน้าในทางวัตถุหรือทางกายของโลกแห่งสมัยนี้อันกำลังก้าวไปอย่างมากมายจนเกินพอดีหรือผิดส่วนไม่สมประกอบ จนทำให้โลกระส่ำระสายเป็นประจำวันอยู่แล้ว ทางชีวิตแห่งสมัยนี้โลดโผนโยกโคลงขรุขระขึ้นลงยิ่งกว่าสมัยเก่าก่อน เกินกว่าที่จะดำเนินไปได้ง่ายโดยการใช้วิธีการที่ง่ายๆสั้นๆเหมือนที่แล้วมา นับว่าเป็นโชคดีของพุทธบริษัท ที่เรามีพระพุทธศาสนาอันแสนประเสริฐของเราซึ่งอาจจะอำนวยสิ่งต่างๆอันเป็นองคุณแปดประการให้แก่เราได้อย่างครบถ้วน พุทธศาสนาของเรามีเหลี่ยมพรายอันสมบูรณ์แล้วแต่เราจะเพ่งดูกันในเหลี่ยมไหนก็มีให้ดู เป็นให้ได้ครบทุกอย่างทุกเหลี่ยม พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นทั้งศาสนา เป็นทั้งปรัชญา เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นศิลปะแห่งการครองชีวิต เป็นภูมิธรรมที่พึงประสงค์ของมนุษยชาติ เป็นความรู้ที่ครบถ้วน เป็นสติปัญญาที่คล่องแคล่ว และเป็นอนามัยทั้งกายและทางจิตเหล่านี้ แต่ละเหลี่ยมเหลี่ยมนั่นเอง นับเป็นองคุณครบทั้งแปดประการที่รวมกันเข้าเป็นตัวทาง และเป็นการเดินทางพร้อมกันไปในตัวดังที่กล่าว ข้าพเจ้าขอชักชวนเพื่อนร่วมการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย ให้สนใจในทางอันเอกอันเป็นทางดิ่งไปสู่ความสิ้นทุกข์ของบุคคลผู้เดียว แต่ละคนแต่ละคนทางนี้ ข้าพเจ้าขอชักชวนให้พร้อมใจกันต่อสู้โดยทุกวิถีทาง เพื่อให้ทางทางนี้ยังคงเปิดเผยปรากฏอยู่ เป็นทางเดินของสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอชักชวนมิตรสหายทั้งหลาย ให้สละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อป้องกันหนทางอันนี้เอาไว้ ให้ยังคงอยู่เป็นทางรอดของตนและของเพื่อนสัตว์ทั้งหลายตลอดกาล อันไม่มีที่สิ้นสุดในนามแห่งพระพุทธองค์ ผู้ทรงประกาศความจริงสากลแห่มนุษยชาติทั้งมวล